สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ เรื่องโชคนี่แหละค่ะ มันคืออะไรกันแน่แบบเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเองได้ เราจะมาลองดูกันจากมุมมองทางจิตวิทยาเลยนะคะ มีงานวิจัยน่าสนใจเยอะเลย โดยเฉพาะของริชาร์ดไวส์แมนนักจิตวิทยาที่เขาศึกษาเรื่องนี้จริงจังเป็น สิบ ปีเลย
ใช่ครับ งานวิจัยพวกนี้มันค่อนข้างชี้ไปทางเดียวกันนะ ว่าคนที่มักจะบอกว่าตัวเองโชคดีนะเอ่อมันไม่ใช่เพราะเรื่องดวงดาวหรืออะไรแบบนั้นซะทีเดียว แต่เหมือนกับว่าพวกเขามีวิธีคิดแล้วก็พฤติกรรมบางอย่างที่มันต่างออกไปอะครับ ซึ่งไอ้สิ่งเหล่านี้แหละ ที่มันช่วยเพิ่มโอกาสให้เจอเรื่องดีๆ หรือว่าเอ่อรับมือกับเรื่องร้ายๆได้ดีกว่าคนอื่น เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาดูกันว่าลักษณะที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากตรงนี้ได้บ้าง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีไหมคะ ที่ดูเหมือนจะเป็นพื้นฐานสำคัญเลยก็คือเรื่องการเปิดรับโอกาส เหมือนกับว่าคนที่มองว่าตัวเองโชคดีเนี่ย มักจะไม่ค่อยชอบทำอะไรซ้ำๆเดิมๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ คนที่โชคดีเนี่ยมักจะเอ่อสร้างความหลากหลายในชีวิตประจำวันอยู่เรื่อยๆ เช่น ลองเดินทางกลับบ้านเส้นทางใหม่ หรือแบบพูดคุยกับคนที่ไม่ค่อยเหมือนเดิม ซึ่งมันไม่ใช่แค่หาอะไรแปลกใหม่ทำนะ แต่มันคือการเพิ่มที่เขาเรียกว่าพื้นที่ผิวสำหรับโชคนะครับ คือยิ่งเราเจอสิ่งใหม่ คนใหม่ สถานการณ์ใหม่ ๆ มากเท่าไหร่ โอกาสที่เรื่องดีๆ แบบไม่คาดฝัน มันก็ยิ่งสูงตามไปด้วยไงครับ
อ๋อ เหมือนเราจงใจสร้างความบังเอิญให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองว่างั้นเถอะนะคะ แต่แค่เปิดใจอย่างเดียวอาจจะไม่พอหรือเปล่าคะ เหมือนเคยได้ยินว่าต้องมีความพร้อมด้วย
แน่นอนครับ ความพร้อมนี่สำคัญมากเลย มีตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ พูดถึงพนักงานขายคนหนึ่งที่ฝันอยากเป็นนักเขียนมาตลอด พอมีโอกาสได้เจอบกสำนักพิมพ์ดัง ๆ เลยนะ แต่เขากลับเอ่อไม่มีงานเขียนอะไรติดตัวไปให้ดูเลยสักชิ้น นี่ก็คือโอกาสที่มันหลุดลอยไป เพราะว่าขาดความพร้อมไงครับ แล้วก็นอกจากความพร้อมอีกอย่างคือความยืดหยุ่นด้วยนะ การไม่ไปยึดติดกับเป้าหมายเดียวมากเกินไปนะครับ
หมายความว่ายังไงคะ การมีเป้าหมายชัดเจนมันไม่ดีเหรอ แบบมันน่าจะช่วยให้เราโฟกัสได้สิคะ
การมีเป้าหมายนะดีครับ ดีแน่นอน แต่การจดจ่อกับมันมากเกินไปเนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้เรามองไม่เห็นโอกาสอื่น ๆ ที่เข้ามาได้ มีการทดลองคลาสสิกอันหนึ่งเลยนะ ที่เขาให้คนนับจำนวนรูปภาพในหนังสือพิมพ์ คนที่แบบตั้งอกตั้งใจนับมาก ๆ เอาเป็นเอาตายเลยอ่ะ มักจะมองข้ามข้อความตัวเบ้อเริ่มที่แปะอยู่หน้าสองไป ข้อความนั้นเขียนว่า หยุดนับได้แล้ว หนังสือพิมพ์ฉบับนี้มี สี่สิบสาม ภาพนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ครับ แต่คนที่ได้รับคำสั่งให้มองหาสิ่งที่มันดูผิดปกติหรือน่าสนใจน่ะ กลับเจอข้อความนี้ง่าย ๆ เลย มันก็แสดงให้เห็นว่าการเปิดตามองรอบๆ บ้าง ไม่ใช่พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว มันอาจทำให้เราเห็นประตูบานอื่นที่เปิดรออยู่ก็ได้ครับ
โอ้โห เห็นภาพชัดเลยค่ะ การโฟกัสผิดจุดนี้มันทำให้พลาดง่ายๆ จริง ๆ นะคะ ทีนี้นอกจากเรื่องเปิดรับโอกาสแล้ว เรื่องของทัศนคติและความเชื่อล่ะคะ อันนี้มีผลแค่ไหน การที่เราเชื่อว่าตัวเองเป็นคนโชคดีเนี่ย มันช่วยอะไรได้จริงๆเหรอคะ หรือว่าเป็นแค่แบบการหลอกตัวเองไปวันๆ
อืม ผมว่ามันไม่ใช่การหลอกตัวเองนะ แต่มันเป็นการสร้างเอ่อพลังขับเคลื่อนข้างในมากกว่า ความเชื่อว่าตัวเองโชคดีหรือ positive expectancy เนี่ย มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับความอุตสาหะความพยายามนะครับ พอเจออุปสรรคหรือความล้มเหลว คนกลุ่มนี้เขาจะมีแนวโน้มที่จะมองว่า เฮ้ย มันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวแหละ เดี๋ยวก็ผ่านไป แล้วเขาก็จะพยายามต่อไปไม่ถอดใจง่าย ๆ ซึ่งก็แน่นอนว่ามันเพิ่มโอกาสสำเร็จในระยะยาวอยู่แล้ว แถมมุมมองเชิงบวกแบบนี้ยังช่วยให้มองเห็นความเป็นไปได้ ในสถานการณ์ที่คนมองโลกในแง่ร้ายอาจจะเห็นแต่ทางตันไปแล้วก็ได้ครับ
แล้วที่บอกว่ามันเชื่อมโยงกับการเชื่อในสัญชาตญาณด้วยล่ะคะ อันนี้เริ่มฟังดู เอ่อ เหนือธรรมชาติหรือเปล่าคะ
ไม่จำเป็นต้องมองแบบนั้นก็ได้ครับ คุณไวส์แมนเขาอธิบายว่า สัญชาตญาณหรือ intuition เนี่ย มันไม่ใช่พลังวิเศษอะไรหรอก แต่มันคือการประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลที่จิตใต้สำนึกเราทำอยู่ตลอดเวลา โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เหมือนสมองเรามันจำรูปแบบบางอย่างได้นะครับ คนที่โชคดีเขามักจะฟังความรู้สึกข้างในนี้ ไม่ค่อยมองข้ามมันไปง่าย ๆ บางคนถึงกับฝึกฝนให้สัญชาตญาณตัวเองมันเฉียบคมขึ้นด้วยนะ เช่น หาเวลาอยู่เงียบๆทำสมาธิ เพื่อให้รับสัญญาณภายในได้ชัดขึ้น แล้วก็นำเอาความรู้สึกนี้แหละ มาใช้ประกอบการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์ก็ตามครับ
อ๋อ ฟังดูเหมือนการทำงานของสมองที่ซับซ้อน แต่เราอาจจะไม่รู้ตัวสินะคะ เข้าใจแล้วค่ะ แต่ว่าในชีวิตจริงมันก็ต้องมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นบ้างแหละเนอะ คนที่เชื่อว่าตัวเองโชคดีเนี่ย พอเจอโชคร้ายจริง ๆ เขาจัดการกับมันยังไงคะ หรือว่าความเชื่อนั้นมันพังทลายไปเลย
ตรงนี้แหละครับที่เป็นอีกจุดแข็งของพวกเขาเลย คือความสามารถในการฟื้นตัว แล้วก็ปรับมุมมองหรือ resilience กับ reframing คือเขาไม่ได้โชคดีเพราะไม่เคยเจอเรื่องร้ายนะ แต่โชคดีตรงที่รู้วิธีรับมือกับมันมากกว่า มีเทคนิคอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือการคิดว่า เออ มันอาจจะแย่กว่านี้ก็ได้นะ การเปรียบเทียบกับสถานการณ์ที่มันอาจจะเลวร้ายกว่าที่เป็นอยู่จริงๆเนี่ย มันช่วยลดผลกระทบทางใจได้เยอะเลยครับ
อือหือเหมือนพยายามหาข้อดีในเรื่องร้ายๆ หรือเปล่าคะ
คล้ายๆกันครับ แต่ผมว่ามันลึกกว่านั้น คือการเปลี่ยนกรอบความคิดไปเลย พวกเขามองหาบทเรียนจากความผิดพลาด หรือจากโชคร้ายนั้นๆ แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกผิดหวังหรือความโกรธแค้น มองว่าทุกอย่างมันคือข้อมูล คือประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโตขึ้นได้ และบางทีนะ เขายังเชื่อด้วยซ้ำว่าไอ้เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ย มันอาจจะนำไปสู่สิ่งดีๆ ที่เราคาดไม่ถึงในอนาคตก็ได้ มันคือการที่เราควบคุมเรื่องเล่าเกี่ยวกับโชคร้ายของตัวเองได้นะครับ
โหเหมือนกับว่า โชคจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่การไม่เจอเรื่องร้ายเลยนะคะ แต่อยู่ที่วิธีที่เราตีความแล้วก็ตอบสนองต่อเรื่องร้ายนั้น ๆ มากกว่าสินะ
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งมันก็นำมาสู่ข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจนะ ว่าบางทีโชคที่แท้จริงน่ะอาจจะไม่ใช่การรอคอยให้ฟ้าประทานอะไรมาให้ แต่คือการที่เราตระหนักว่าจริง ๆ แล้ว เรานี่แหละ ที่เป็นคนกุมบังเหียนโชคชะตาของตัวเองได้มากกว่าที่เราคิดเยอะเลย แค่ผ่านการปรับเปลี่ยนมุมมอง การเปิดใจให้กว้างขึ้น การรับฟังเสียงข้างในตัวเอง แล้วก็เรียนรู้ที่จะพลิกวิกฤตให้มันเป็นโอกาสให้ได้
ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ ให้กำลังใจ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้านะคะ